การทำวัดสวดมนต์ก็อย่างที่กล่าวเลยว่าถือว่าเป็นการเรียนรู้ปริยัติช่วงสั้นนะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาอ่านพระไตรปิฎกอ่านหนังสือตำราอะไรมากมาย โดยเฉพาะเป็นการเรียนลัดที่เรียกว่าใช้ใบไม้กำมือเดียว นะ ใบไม้กำมือเดียวความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนทั้งหมดท่านบอกใช้ ลดแล้วเหลือเป็นใบไม้กำมือเดียวคือสติปัฏฐานสูตรนี่แหละ 84,000 พระธรรมขันธ์นี่ ถ้าเรา ได้ รู้เข้าใจศึกษาพระสูตรนี้ก็ถือว่า เอาไปใช้ได้ถือว่าได้เรียนรู้คำสอนของพระองค์ทั้งหมด คือสติปัฏฐานนะ ที่ในสติปัฏฐานสูตรนี้ท่านบอกว่าใน สูตรเนี้ยมี คำสอนพระเจ้าครบเขาเรียกว่าโพธิปัจจยธรรม37ประการ ธรรมที่เป็นฝักฝ่ายเพื่อการบรรลุธรรมหรือเข้าถึงธรรมโดยเฉพาะ ท่านเริ่มต้นโดยสติปัฏฐาน นะถึงแม้ว่าคุณธรรม ที่สำคัญมีเยอะแต่ท่านก็ไม่ยกย่องเท่ากับสตินะว่าถือว่าเป็นฐานของคุณธรรมทั้งหมด ถ้าเราเจริญสติได้ ถูกต้องอย่างเดียวนี่หมายถึงว่าคุณธรรมมันอื่นก็ มาด้วยกันหมดเลยเขาเรียกสติปัฏฐานฐานเป็นที่ตั้งของสติ ทีนี้สติมันจะตั้งอยู่ในกี่ฐาน ที่เราสวดเมื่อกี้ตั้งอยู่ในสี่ฐานฐานกาย ฐานเวทนาฐานจิตและฐานอารมณ์ ตรงนี้กันใช้ว่าฐานธรรมธรรมารมณ์นั่นเองเขาเรียกว่าฐานอารมณ์หรือฐานธรรม นี่ฐานกายทำไง นะฐานกายนี่ ในแง่ปริยัตินี่ท่านแบ่งไว้เป็น6หมวดย่อยๆหมวดอานาปานสติ คือหมวดลมหายใจ แล้วก็หมวดอิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอนอันที่สอง อันที่สามก็หมวดอิริยาบถย่อย เรียกว่าสัมปชัญญะปัปพะ อิริยาบถย่อยทั้งหลายยืนเดินนั่งนอนมีสี่ใช่ไหมแต่ในขณะเรายืนเดินนั่งนอนนี่ก็มีพับตาอาปากหายใจเหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยหยิบยับจับเฉยก้าวหน้าถอยหลังอันนี้เป็นอิริยาบถย่อยทั้งหมด เป็นฐานที่สาม ฐานที่สี่ก็ เป็นอาการ32อวัยวะ ในตัวเรามี32ส่วน ฐานที่ห้าก็เป็นฐานของธาตุสี่ คนเราทุกคนประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ ฐานที่หกก็เป็นฐานของ เรียกว่า พิจารณาของเสียในร่างกาย ในร่างกายของเรานี่มันมีของเสียอะไรบ้าง ที่เข้าไปแล้วมันก็ต้องไหลออกเข้าไปแล้วมันก็ไหลออกทุกส่วน แล้วในที่สุดแม้แต่ตัวร่างกายเองก็ต้องแตกดับสลายไป ที่ให้พิจารณาร่างกายนี่เป็นหกฐานเนี่ย แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราพิจารณาอันนั้นบ้างอันนี้บ้างทั้งหกอย่างก็จะสับสน จิตใจก็ไม่สงบท่านก็เลย ให้เอาฐานใดฐานหนึ่ง นะ เป็นหลัก คนส่วนใหญ่แล้วก็จะคุ้นแต่ฐานลมหายใจนี่แหละ เวลาเราสวด โสสโตวะอัสสติ เมื่อหายใจเข้าก็รู้หายใจเข้าสโตวะสัสสติเมื่อหายใจออกก็รู้หายใจออก ถึงมีเฉพาะฐาน ไอ้ลมหายใจท่านแบ่งไว้ถึง16วิธีด้วยกันนะสวดไปยาวหลวงพ่อเลยข้ามไปไม่ต้องเอามาสวดมันยาวเกินไป เลยข้ามไปฐานที่3ที่4ที่เรากำลังปฏิบัติอยู่เราใช้ฐานที่2ที่3นะ คือฐานของอิริยาบถ4กับอิริยาบถย่อย ที่เรา ยกมือกันนี่ ถ้าเกิดมีคนถามมาว่าที่ปฏิบัตินี่มีในพระไตรปิฎกหรือเปล่า มีบอกไปเลยตรงไหนอ่ะ ก็ในสติปัฏฐานสูตรหมวดที่ ว่าด้วยกาย แล้วก็ ว่าด้วยกายประเภทที่2และที่3ที่เรายกมือนี่คือประเภทที่3คือว่าด้วยเรื่องของ อภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานากาลีโหติภิกษุเมื่อเดิน ก้าวไปข้างหน้าเดินถอยกลับมาข้างหลังมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเรียกว่าเดินจงกรมฐานเดินจงกรมอภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานากาลีโหติ แล้วก็อันที่สามก็เรียกว่าสัมมินชิเตปาสาลิเตสัมปชานากาลีโหติ มีความรู้สึก มีปกติทำความรู้สึกทั่วพร้อมการ คูเหยียดอวัยวะคือการยกมือคูเข้ามา เหยียดออกไป นี่คือเป็นฐานที่สามกายานุปัสสนาเอาไป อ้างได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องสวดให้จำเวลายกขึ้นมาอ้างมันจะได้ไม่ มันจะได้จำได้ เขาบอกโอ้การปฏิบัติแบบนี้มันไม่มีพระไตรปิฎก ไม่มีได้ไงเอาพระไตรปิฎกไปเปิดให้ดูเลย นี่ไงว่าโดยอิริยาบถสี่และอิริยาบถย่อย มาบวกกันเป็นวิธีการอันนี้นะ ทำไมจึงใช้วิธีการอันนี้ไม่ใช้ลมหายใจล่ะ ถ้าเขาถามอ๋อก็มันมีตั้ง6ทางเนี่ย ทางไปกรุงเทพตั้ง6ถนนสายใหญ่คุณจะไปเดินแต่สายนั้นสายเดียวรถมันติดแงกอยู่เนี่ย มันจะไปได้ไงสายนั้นรถไม่มีแต่คุณไม่วิ่งมันไปง่ายกว่าด้วย ไปที่สายมันรถไม่วิ่งเนี่ยมันจะเข้าถึงไวกว่า ไปสายนี้สายแรกเนี่ยไปสายเอเชียสายพหลโยธินรถแน่นไปลำบากนะ ก็หมายถึงว่า คนแต่ละคนเนี่ยมีโดยเฉพาะคนสมัยโบราณ ย้อนปีย้อนกลับคืนไป100 ปี200 ปีคืนหลังคนเขาเข้มแข็งนะ มีร่างกายเข้มแข็งมีสติปัญญาเข้มแข็งมีอินทรีย์เข้มแข็งเพราะอะไรเพราะคนสมัยนั้นธรรมชาติมันยังไม่เสีย อาหารเขาก็ยังไม่ปนเปื้อนธรรมชาติไม่ถูกทำลายธาตุสี่สมบูรณ์บริบูรณ์ดินน้ำลมไฟสมัยปู่ย่าตายายแล้วก็ยังทันอยู่ ร่างกายเขาเข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งสติปัญญาเข้มแข็งแค่เขากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเขาก็เข้าถึงธรรมได้แล้ว แต่คนสมัยนี้เป็นอย่างนั้นไหมล่ะ อาหารก็เสียน้ำก็เสีย ดินก็เสีย ลมก็เสียเป็นมลพิษอากาศเป็นมลพิษอาหารก็ปนเปื้อนด้วยสารพิษต่างๆแล้วก็น้ำในแม่น้ำก็เต็มไปด้วยสารเคมีไฟ อากาศมีมลพิษไม่ได้ฝนตกลงมายังกินไม่ได้เลยบางที สิ่งเหล่านี้มันมีปนเปื้อนด้วยสารพิษธรรมชาติก็ทำให้เราเนี่ยต้องกินอาหารสูดอากาศเหล่านี้เข้าไปกินน้ำเข้าไป มันก็ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอ เมื่อร่างกายอินทรีย์เราอ่อนร่างกายใจจิตก็อ่อนสติปัญญามันก็อ่อนลงไปตามลำดับ ทีนี้เราได้ไปใช้กรรมฐานอานาปานสติเป็นกรรมฐานที่ละเอียดอ่อนกรรมฐานที่ลึกซึ้งกรรมฐานที่เรียกว่าเป็นมงกุฎกรรมฐานนะ แต่กำลังเรามีแค่นี้รับไม่ไหว กำลังเรามี50 กิโลแต่เราจะไปแบกข้าวสารกระสอบ100 กิโลนี่ไหวไหม มันไม่ไหวไม่ไหวแล้วก็ดันแบกไปอย่างนั้นมันก็ตายกัน อาตมาทำอานาปามาตั้งหลายปีไปไม่ได้ไปติดแค่นิวรณ์เดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวก็ง่วงเดี๋ยวก็ฟุ้งเดี๋ยวก็เอาอยู่อย่างนั้นนะกี่ปีกี่ปีมันก็ไม่พ้นจากนิวรณ์ ไปติดใส่มานะอัตตาติดใส่ความสงบติดใส่ความสุขติดใส่นิมิตติดใส่ สีใส่แสงไปไม่รอดเลยเห็นไหมเพราะอินทรีย์เรามันอ่อน นะ นี่เขาเรียกว่าอินทรีย์อ่อนแต่ว่าไปแบกของหนักมันไม่ได้อินทรีย์กายอินทรีย์จิตแล้วอ่อนไปใช้อนาปาซึ่งมันละเอียดอ่อน เหมาะสำหรับคนโบราณนั่นนะ ที่เขามีความเข้มแข็ง แต่พอมาชั้นเราเนี่ยในเมื่อสูงสุดเราเอาไม่ได้เราก็ลองลงมาเอาที่สองที่สามที่หนึ่งเราเอาไม่ได้ ก็ ที่หนึ่งเขาก็มีตำแหน่งน้อยเราเอาที่สองที่สามก็ยังดีก็มาใช้หมวดที่สองคือใช้อิริยาบถสี่ใช้อิริยาบถย่อยมาช่วย ก็พิจารณาลมหายใจไม่ไหวละเอียดไปก็พิจารณาอิริยาบถสี่นะพิจารณาการยืน การเดินการนั่งการนอน กำหนดรู้อิริยาบถย่อย คู่เหยียดเคลื่อนไหวก้มหน้า ถอยก้าวหน้าถอยหลังเร็วซ้ายแลขวา เอานี้เข้ามาช่วยแทนมันก็ เหมาะกับอินทรีย์ของเราเหมาะกับกำลังของเราเห็นไหม แทนที่เราจะแบกกระสอบ100 กิโลไม่ไหวก็แบ่งให้มันเป็นสัก5 กิโล10 กิโลมันก็เอาไปได้สบาย อันนี้100 กิโลแบกไม่ไหวก็จะดันแบกงั้นในที่สุดคนก็ตายข้าวก็ไม่ได้กิน แต่ถ้าเรามาแบ่งเป็นเอ้ามันกระสอบไม่ไหวมันไม่ออกกำลังของเราเรามีกำลัง50 โลก็หิ้วแค่10 โล20 โลไปไหวก็แบ่งเอาไปก็ไปได้ เห็นไหมนี่คือความฉลาดของพระพุทธเจ้าและโบราณอาจารย์ที่ท่านแบ่งไปตามชั้นของอินทรีย์สติปัญญาของคน ท่านรู้ว่าคนแต่ละคนมีอินทรีย์แตกต่างไปกำลังไม่เท่ากันโอ้คนไหนกำลังสติปัญญาเข้มแข็งอินทรีย์กายอินทรีย์จิตเข้มแข็งธรรมนาปานะ คนสมัยนั้น1,000 2,000 ปี100 200 ปีผ่านไปเขาทำได้เหตุผลก็คือว่า ธรรมชาติมันบริสุทธิ์อะไรที่มันบริสุทธิ์มันมีพลังใช่ไหมน้ำมันเนี่ยปนเปื้อนเยอะๆเป็นไง แต่น้ำมันที่มันบริสุทธิ์เยอะๆเป็นไงนะพวกออกเทนสูงพวก เนี่ยใส่เข้าไป ไม่มันไปสูงใส่น้อยแต่ว่ามันไปไกล แต่น้ำมันที่คุณภาพต่ำเป็นไงโอ้ใส่ไปตั้งเยอะแต่ว่าวิ่งรถไม่เคยได้กำลังมันไม่พอเห็นไหม ร่างกายของเราเหมือนกันถ้ามันมีความบริสุทธิ์สะอาดสูงมันก็มีพลังสูงแต่ความสะอาดบริสุทธิ์มันต่ำก็มีพลังต่ำแต่ว่าเราก็ต้องใช้ถ้าไม่ใช้น้ำมันเลยมันก็ไปไม่ได้ น้ำมันถึงจะคุณภาพต่ำก็ต้องใส่ เราก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าร่างกายจิตใจเราจะ เป็นคนอนุชนรุ่นสุดท้ายภายหลังจะ มาสู่ยุคที่มันเป็นกุลียุควิกฤตการณ์แล้วร่างกายจิตใจสติปัญญาของเราเนี่ยมันไม่ได้เข้มแข็งเหมือนคนสมัยก่อนก็ใช้กรรมฐาน ที่มันเหมาะกับกำลังของเรา นั้นเราจึงมาใช้หมวด อิริยาบถสี่ใช้หมวดสัมปชัญญะ นี่ บางคนก็ไปพิจารณาธาตุสี่ไปพิจารณาอาการ32ไปพิจารณาอสุภะตามกำลังอินทรีย์ของเขา แต่อย่างระดับกลางอย่างพวกเราเนี่ยใช้อิริยาบถสี่อิริยาบถย่อยนี่เหมาะสมที่สุดที่หลวงพ่อเทียนท่านใช้ นะวันนี้ไปได้รูปหลวงพ่อมหาปานอนันโทมาซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่หลวงพ่อเทียนท่านไปศึกษาด้วยเนี่ย เพราะนั้นวิธีการเคลื่อนไหวเนี่ยเมื่อก่อนช้ามากนะ ท่านทำ วิธีการหลวงพ่อมหาปานเนี่ย หลวงพ่อมหาปานมาจากไหนนู่น จากวัดมหาธาตุวัดมหาธาตุมาจากไหนนู่นพม่ามหาศิษยาดรต้นกำเนิดมาจากนู่นคนที่สอนเรื่องเคลื่อนไหวกับสอนหนอเนี่ยคืออาจารย์องค์เดียวกัน พอเห็นว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยคนสมัยนี้รับไม่ค่อยได้มวยไปติดพุทโธกันท่านก็เลยบอกอ้าวถ้างั้นไปเปลี่ยนการเคลื่อนไหวมือมาเป็นหนองยุบหนอพองหนอซะ เขาก็เปลี่ยนวิธีการแต่มาจาก อาจารย์องค์เดียวกันนั่นแหละ ทีนี้ทาง หลวงพ่อมหาปานก็ไปเรียนจากวัดมหาธาตุการเคลื่อนไหวยกมือแต่สมัยนั้นเขาไม่ได้ว่าการ ยกมือสร้างจังหวะเขาเรียกว่าติงนิ่งกรรมฐานติงนิ่ง ภาษาอีสานภาษาลาว ติง เคลื่อนนิ่งหยุด ติงนิ่งเนี่ยหลวงพ่อเทียนทำอย่างนี้ แต่ทีนี้หลวงพ่อท่านเห็นว่าเอ๊ะไอ้ติงนิ่งช้าๆเนี่ยมันจะต่างจากพุทโธยังไงเนาะ มันจะต่างจากไอ้ กำหนดลมหายใจไม่ต่างกันมันก็เพ่งเหมือนกันนี่ ท่านก็เลยมาดัดแปลงจากที่มันช้าๆเนี่ยให้มันเร็วขึ้น นี่คือที่จะออกมาเป็นหลวงพ่อเทียนเนี่ย คือหมายความต้นตอมาจากหลวงพ่อมหาปานนี่แหละ หลวงพ่อมหาปานอนันโทท่านอยู่ที่หลวง อยู่ที่วังจันทร์ วัดโศกประหลวงพอหลวงพ่อเทียนเราไปศึกษาแล้วท่านก็เกิดปัญญาของท่านเหมือนกันเอ๊ะมันต่างกันตรงไหนบอกไม่ต่างไม่ต่างเราจะทำไปทำไมพุทโธเราก็ทำมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วหนอเราก็ทำมาแล้ว เอ๊ะท่านก็มาคิดว่ายกมือนี่ยกไปทำไม ยกเพื่ออะไร อ๋อ อันนี้ท่านเกิดปัญญาของท่านเองนะ ว่า ยกมือเนี่ยยกไปเพื่อให้เกิดความรู้สึก ว่ามือมันยกมันไหว ความรู้สึกนี้จิตเป็นผู้รับรู้ใช่ไหม เมื่อจิตเป็นผู้รับรู้รับรู้อะไรรับรู้ความรู้สึกที่ยกมือ แล้วความรู้สึกอยู่มันก็เข้าไปสู่จิตอ๋อ แล้วการยกมือเนี่ยช้าไวเนี่ยต่างกันไงช้าคือการเพ่ง แล้วการเพ่งมันก็เป็นสมถะ การเพ่งมันก็เหมือนลมหายใจ ถ้ายกไวอ่ะอ๋อยกไวมันไม่ต้องเพ่งมันรับรู้เฉยๆอ๋อตรงนี้มันก็ต้องไม่ใช่เป็น ตัวเพ่งแล้วมันก็จะเป็นตัวรู้ เห็นไหม จากตัวเพ่งกลายมาเป็นตัวรู้อ่ะ แต่จิตนั้นต้องการตัวรู้ แต่ถ้ามันเพ่งเนี่ยมันไปกลายเป็นตัวอุปทาน ไปสำคัญมั่นหมายว่าจะให้รูปเนี่ยมันเที่ยง เพ่งให้มันเที่ยงเพ่งให้มันได้อย่างใจ ยิ่งเพ่งมันก็ยิ่งดิ้นเนี่ยเพราะมันไม่เที่ยงอ่ะรูปอ่ะเพราะนั้นไปเพ่งรูปไม่ได้ ท่านก็เลยไปเอาตัวรู้เฉยๆให้รู้รูปไม่ต้องไปเพ่งรูป ก็เลยสร้างตัวรู้เพราะนั้นการเคลื่อนไหวนี่เพื่ออะไรให้เป็นนิมิตให้เกิดจิตเป็นผู้รู้ ให้จิตมารับรู้ มีความรู้เป็นที่ตั้ง ไม่ใช่เอาตัวตัณหาอุปทานเป็นที่ตั้งถ้าเพ่งเนี่ยเราเพ่งอยากจะให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการเพ่งมันเกิดความสงบ เพ่งให้มันเกิดตัว นิมิตบ่เพ่งให้มันเกิดตัวสัญญาต่างๆมันก็ยัง เป็นรูปอยู่รูปเพ่งยิ่งเพ่งก็ยิ่งหนักยิ่งหน่วงยิ่งง่วงยิ่งเหงายิ่ง ฟุ้งยิ่งฝันเลยถ้าหากว่ามันไม่พร้อมอ่ะแต่อันนี้รู้เฉยๆเอาตัวรู้เฉยๆในตัวรู้เนี่ยมันไม่มี ตัวฟุ้งตัวฝันตัวคิดรู้เฉยๆจำเอาไว้ว่าหลวงพ่อเทียนจะใช้คำว่ารู้ซื่อๆ เป็นตัวรู้ที่บริสุทธิ์รู้ยังไม่ทันมีอะไรเลยรู้ซื่อๆแต่ถ้ามันรู้ขึ้นมาเป็นคิดนั่นคิดนี่มันแสดงว่ารู้นั้นไม่ซื่อเสียแล้วมีสิ่งปนเปื้อนแล้ว นี่ประการสำคัญต้องให้รู้ซื่อๆทีนี้จะรู้ยังไงซื่อๆก็ยกเฉยๆนะ ไอ้ที่มันซื่อๆมันถูกต้องแล้ว เพราะอะไร เพราะมันเป็น ตัวอนัตตา ถ้าเกิดยกแล้วมันเกิดว่ามันไม่รู้ไม่ซื่อเนี่ยรู้อยากจะให้มันสงบไม่สงบรู้อยากให้มันเป็นนั่นแสดงว่ามันเป็นอัตตาขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหมมันไปสู่ตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นการที่ยกเราไม่รู้ไม่เห็นอะไรมันถูกต้องแล้วไอ้เรายกเราอยากให้รู้อันนั้นอันนี้ไป ยกให้รู้รู้ซื่อๆเหมือนกับโยมตอกหลักตอกลงไปซื่อๆเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตอกซื่อๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันก็ลึกลงไปเรื่อยๆแหละมันไม่ได้อยู่คงที่ตอกยิ่งตอกมันก็ลึกลงไป ตีซื่อๆแต่ว่าไอ้ตัวปลายหลักมันไม่ซื่อๆหรอก ใช่ไหม เหมือนกันอันนี้รู้ซื่อๆแต่จิตมันไม่ซื่อๆแล้วจิตมันรู้ไปเรื่อยๆมันถูกตอกถูกตอกเหมือนรถวิ่งตามถนนน่ะ คนที่เขาตัดถนนใหม่ๆเขาก็เอารถอะไรรถหนักๆไปวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเฉยๆเนี่ยนะโอ้ทำไมวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้อะไรเปลืองน้ำมันเปล่าๆพูดได้ไหมไม่ได้ไอ้การที่มันวิ่งไปวิ่งมาเฉยๆมันได้อะไร ถนนมันแน่น นะยกไปยกมาเนี่ยมันไม่ใช่เฉยๆอ่ะอะไรมันแน่น จิตมันหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆแน่ เห็นไหม นี่คือ วิธีการโอ้ ดังนั้นเวลา ทำความเพียรเรื่องนี้เนี่ย มันก็จะ ให้เอาตัวรู้สึกซื่อๆเนี่ยเป็นหลักเอาไว้ แต่แน่นอนจิตมันสั่งสมความคิดสั่งสมอารมณ์มาเป็นร้อยวันพันปีมันซื่อไม่ได้หรอก ยกปั๊บเดี๋ยวมาคิดนู่น ยกปั๊บเดี๋ยวมันก็คิดถึงอันนั้นคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคตมาแล้วทีนี้ ก็นั่น ก็หมายความว่าไอ้รูปกับแสงที่มันไม่ตรงกันแล้วมันไพร่กันแล้วทีนี้ มันก็เกิดเงา เงาก็คือความคิดทั้งนั้นมาเอาแล้วก็ปรับมาเรื่อยๆปรับให้มาตรงกันอีกปรับได้สักพักเอาดิ้นอีกดิ้นอีกก็ปรับอยู่งั้นแหละ จนกระทั่งไอ้ตัวเนี้ย เราตอกย้ำตัวรู้ตัวเนี้ยตัวรู้ที่นี้คือแสงสว่างนะอาตาปีสติมาอาสติมาสัมปชาโนคือตัวนี้ตัวแสงสว่างนี้ ทำให้ตัวแสงสว่างมันแน่นๆตอนแรกมันเป็นหลอดที่แกว่งอยู่ใช่ไหมเราหลอดเราแขวนสายยาวๆเนี่ยเวลาลมมาเป็นไง ก็แกว่งใช่ไหมทีนี้จะทำไงมาให้มันแกว่ง ก็ขยับสายมันสั้นขึ้นสั้นขึ้นสั้นขึ้นจนไปติดเพดาน ตีฐานใส่เพดานเลย ลมพัดมาเป็นไงแกว่งไหม ไม่แกว่งแล้ว นั่น หมายถึงว่าตัวรู้ของเราเนี่ยทำตัวรู้นี่ให้มันมั่นคง ทำตัวรู้ให้มันมีฐานที่มั่นคงให้รู้ในสี่ฐาน ฐานกายฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรม ยึดหลัก สี่หลักนี้ให้แน่นเลย ความรู้ก็รู้สึกตัวก็จะตรงเที่ยงแล้ว ทีนี้แทนที่เราจะปรับหาตัวรู้ทีนี้ไม่ปรับอะไร ปรับตัวกายเข้าหา ตอนแรกโอ้โหไอ้ตรงนี้ก็ดิ้นไอ้นี่ก็ดิ้นใช่ไหมกายก็ดิ้นจิตก็ดิ้นปรับยากมากเลยต่างคนต่างดิ้น ความคิดก็เกิดเรื่อยๆทีนี้เอาให้มัน มั่นคงเสียหลักหนึ่งก่อนเอาแสงสว่างให้ติด มั่นคงเสียก่อนมาปรับรูปอย่างเดียวมาปรับกายอย่างเดียว กายนี้ต้องปรับเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะกายเนี่ยมันเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาโดยธรรมชาติมันดิ้นอยู่สามเรื่องนี่แหละ ดิ้นเดี๋ยวปวดเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวขัดเดี๋ยวยอกปรับอยู่อย่างนั้นแหละเดี๋ยวพลิกปิ้นพลิกหงายอยู่งั้นไม่เคยหยุดหย่อนตั้งแต่เกิดจนตาย นี่เพราะอะไรเพราะกายเนี่ยมันเป็นรูปโดยเป็นสังขารรูปนี่เป็นสังขารโดยกำเนิดแต่ตัวรู้เนี่ย มันเป็นนาม มันเป็นวิสังขารโดยกำเนิด แต่เนื่องจากว่านามเนี่ยมันอยู่ปราศจากรูปไม่ได้มันต้องอาศัยกัน นะมันต้องอาศัยกันถ้านามไม่มีรูป นามก็อยู่ไม่ได้รูปไม่มีนามรูปก็อยู่ไม่ได้ต้องอาศัยกันกายกับใจต้องอาศัยกัน แต่ถ้าอาศัยกันให้มันตรงเนี่ย ให้มันไม่มีตัวที่สามตัวที่หนึ่งคือนามใช่ไหมตัวที่สองตัวที่สามคืออะไร คือนามมารูป หมายความว่าถ้ามันไหวออกจากการดิ้นมันก็เกิดตัวที่สามแล้วเนี่ยคือเกิดอะไร เกิดเงา เกิดเงาคือนามรูปเหมือนกันกาย ใจความคิดแน่ ทีนี้ไอ้เฉพาะกายเนี่ยมันก็เป็นตัวทุกข์โดยกำเนิดของมัน แม้แต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ทุกข์กายท่านปวด หนักปวดเบาปวดหลังปวดเอวเหมือนเดิมมาแหละท่านก็บำบัดไปตามเรื่องจนท่านก็ป่วยก็เจ็บเหมือนเรานี่แหละแต่สิ่งนี้ที่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เปลี่ยนไม่แปลงของท่านก็คือ ใจของท่านที่เป็นนามนี่แหละไม่เปลี่ยนแปลงเพราะอะไรเพราะยึดติดฐาน ใน สติปัฏฐานทั้งสี่มั่นคงแล้ว ก็อาศัยอะไรอาศัยอาตาปีคือความเพียร ปดอยู่ตรงนั้นอัดตรงนั้นตีอยู่ตรงนั้นตอกอยู่ตรงนั้นจนมั่นคง ดังนั้นเราจะเห็นว่าการปรารภความเพียรความหมายก็เพื่ออะไรเพื่อที่จะปรับฐานของนามให้มั่นคงก่อน เพราะว่ามันเป็นภาวะเพราะนามคือใจเนี่ยมันมีสองสภาวะสภาวะเรียกว่าสังขารกับวิสังขาร มันเป็นตอนไหน นามที่มันจะเป็นสังขารได้ตอนไหน ตอนที่มันไม่ตรงกับรูปใช่ไหม มันเกิดเงาเงานี่เป็นสังขารนะ แต่เมื่อไรปรับนาม กับรูปรูปกับนามให้ตรงกันปั๊บ ไม่เกิดเงาตัวนั้นเขาเรียกว่าวิสังขารคือไม่มีอะไรปรุงแต่งได้ ไม่เกิดเงา ซึ่งตรงนี้มันเป็นรูปธรรมชัดๆเลยมันไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนลึกซึ้งอะไรอะแต่เนื่องจากว่าเราไปคิดเอาเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องซับซ้อนลึกซึ้งกลายเป็นเรื่องปรัชญากลายเป็นเรื่องจิตวิทยากลายเป็นเรื่องทฤษฎีอะไรโอ้ยอธิบายกันสอนกันหลากหลายมากมายแต่ว่าไม่เคย เข้าใจเพราะผู้รู้เองผู้สอนเองก็ไม่เห็นความจริงอันนี้ ก็ว่ากันไปตามตำราว่ากันไปตามความจดความจำจางคัมภีร์ไปเรื่อยๆมาตลอดญาติโยมฟังธรรมมาเป็นร้อยวันพันปีก็ยังเหมือนเดิม เคยโกรธยังไงก็โกรธอย่างนั้นเคยโลภยังไงก็โลภอย่างนั้นเคยหลงยังไงก็หลงอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไร เพราะผู้รู้ผู้สอนก็ไม่เห็นนะผู้ฟังก็ไม่เห็นด้วยแหละเพราะว่ากันตามความจำดังนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าความจริงท่านบอกว่ามัน เหมือนหงายของที่คว่ำเคยได้ยินไหม มันเปิดของที่ปิด เหมือนบอกทางคนหลงทางชูแสงสว่างในที่มืด เนี่ยถ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จริงเนี่ยมีลักษณะสี่อย่างนี้